บรรยากาศงานวิ่งนะคะ ถ้าวิ่งที่กรุงเทพนะคะ รางวัลชนะเลิศก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดในทุกจังหวัดนะคะ ค่ะ นักวิ่งก็ให้ความสนใจ ซึ่งตอนนี้มีนะคะ ก็จะเป็นคนชนะนักวิ่งจากฝั่งพัทยาเหนือ10 หาดนะคะ เพื่อให้นักวิ่งกลับตัว
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาเปิดการวิ่ง Pattaya นะครับ เรียนเชิญมาร่วมมีอะไรขัดข้องไหมครับเรียนเชิญนะต้องเตรียม
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 24 เมษายน ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรม DORAEMON RUN THAILAND 2024 by MCOT at Pattaya โดยมีผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการประชุม อาทิ ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองพัทยา มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ประธานชมรมร่มเตียงชายหาดพัทยา อปพร.พัทยา และมูลนิธิทัพพระยา 2310 เป็นต้น ซึ่งมีทีมงานจากบริษัท อสมท จำกัด มหาชน ร่วมนำเสนอรายละเอียดรูปแบบการจัดงาน ทั้งนี้ด้วยเมืองพัทยา ร่วมกับบริษัท อสมท จำกัด มหาชน หรือ MCOT กำหนดจัดกิจกรรม DORAEMON RUN THAILAND 2024 by MCOT at Pattaya ประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 ณ ลานกิจกรรมชายหาดพัทยากลาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยา สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยา ในด้านการเป็นเมืองกีฬา หรือ Sport City และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism ซึ่งจะเป็นการสร้างความสนใจให้กับคนไทยและชาวต่างชาติ รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายของคนไทยในทุกเพศทุกวัย ผ่านกิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้ ในการนี้เมืองพัทยาจึงจัดให้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ได้แก่สถานที่การจัดแข่งขัน คือที่บริเวณลานกิจกรรม สามแยกชายหาดพัทยากลาง และพื้นที่จากลานกิจกรรมไปทางซ้ายและขวา ด้านละ 100 เมตร การจัดเตรียมสถานที่จัดการแข่งขัน ได้แก่เต็นท์กิจกรรม การเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้า เวทีจัดงาน ระบบแสงสีเสียงต่างๆ การรักษาความสะอาดทั้งก่อนและหลังการจัดงาน การจัดการจราจรและการรักษาความปลอดภัย การพยาบาล รถพยาบาลฉุกเฉิน และการประชาสัมพันธ์กิจกรรมทางสื่อต่างๆ เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ สำหรับกิจกรรม DORAEMON RUN THAILAND 2024 by MCOT จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย ซึ่งจะมีการจัดขึ้นทั้งหมด 5 จังหวัด ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดแรก เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา และเมืองพัทยาได้รับไม้ต่อเป็นสนามที่ 2 ซึ่งเป็นการวิ่งระยะ Family Run 5 กิโลเมตร โดยจะมีนักวิ่งอายุตั้งแต่ 5-70 ปี ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จำนวน 2,000 คน เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยมีจุด Start Finish ที่บริเวณลานกิจกรรม 3 แยกพัทยากลาง และปล่อยตัวนักวิ่งในเวลา 17:30 น.ซึ่งภายในงานจะมีโมเดล DORAEMON ที่สุดน่ารัก รอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมถ่ายภาพอย่างจุใจ ทั่วบริเวณงานอีกด้วย ทั้งนี้จะไม่มีการปิดการจราจร แต่จะมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ของเมืองพัทยา ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจสภ.เมืองพัทยา ร่วมอำนวยความสะดวก พร้อมดูแลรักษาความปลอดภัย ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ตลอดบริเวณการจัดงาน
อยู่ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นบอลลูนที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปกัน ขวามือจะเป็นFRP หรือว่าเป็นตัวรูปปั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ นักวิ่งคงใช้เวลาประมาณ ใต้กับพัทยาเหนือสุดหาดนะคะ เพื่อให้นักวิ่งไปกลับตัวแล้วตรงนั้นจะมีเซ็นเซอร์เพื่อสำหรับคอย 20 เต็นท์นะคะ แล้วก็มีช่วง รถสุขาแล้วก็
ให้กับการจัดงานนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการ ใช้สถานที่ทางเมืองพัทยาก็ได้เรียนเชิญภูมิภาคไม่ทราบว่า ตรง เรื่องนี้มีอะไรติดขัดหรือขัดข้องไหมครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ไม่มีนะครับ เพราะไม่ได้ใช้พื้นที่ทางน้ำใช่ไหมครับ ไม่ได้มีการกิจกรรมบนบกอย่างเดียวครับผม ไม่ติดขัดเพราะด้วยหนังสือก็ ทำไปถึงพัทยาแล้วเนาะ
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมก็คือพูดง่ายว่าประธานร่วมเตียงพัทยามาไหมครับ อ๋อท่านลองมา ก็เรียนเชิญมาร่วมมีอะไรขัดข้องไหมครับเรียนเชิญทางร่วมเตียง
งานน่าจะคล้ายกับโรงพยาบาลรันหรือบิกินี่รัน ก็คือผมอยากทราบ scope งานนิดนึงคือเวลายังไม่รู้ว่าจัดงานช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy